ก็จะสามารถเปิดให้บริการผู้ป่วยนอกได้นะครับ ในอาคารแห่งนี้นะครับ ต้องขอบคุณนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่วันนี้ที่มาร่วมปฏิบัติหน้าที่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ถึง สิบ หน่วยงานนะครับ มีรถที่เกี่ยวข้องคือรถกู้ภัย รถ ambulance นะครับ จากองค์กรการกุศลต่างๆ รวมทั้งสิ้น สี่สิบสาม คันนะครับ เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในวันนี้รวมกันทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบ คนนะครับ ยังไม่รวมถึงเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนะครับ อันนี้คือการเตรียมการนะครับในเรื่องของการเผชิญเหตุนะครับ เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ไม่มีใครสามารถคาดการณ์ได้ แถลงข่าวในประเด็นนี้ก่อนนะครับ เชิญ
ครับเรียนท่านผู้ว่าท่านพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะครับแล้วก็ส่วนราชการทุกส่วนนะครับพี่น้องมูลนิธิต่างๆที่ระดมกำลังเข้ามาช่วยเราอย่างทันท่วงทีนะครับแล้วก็ อีกเราตรวจสอบแล้วนะครับในช่วงที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยไม่มี ต้องเรียนว่าไม่มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะครับเพียงว่ามีผู้เสียชีวิตในช่วงนี้ซึ่งซึ่งเป็นผู้ป่วยที่มีอาการหนักอยู่แล้วแล้วก็ มีแนวโน้มที่จะเสียชีวิตก่อนก่อนหน้าที่จะเกิดแผ่นดินไหวอยู่แล้วนะเป็นผู้ป่วยเด็กเล็กนะครับแล้วก็ ครับซึ่ง เบื้องต้นก็คือเป็นเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะครับซึ่งก็ สาเหตุการเสียชีวิตไม่ไม่ได้เกิด จากการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหรือว่าจากภัยพิบัติในครั้งนี้นะครับ
เมืองจังหวัดครับ
ผมเข้าไปแล้ว
ครับสวัสดีครับผมตัวแทน กรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับขอเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับ
มันน่าจะมาบล็อกเครื่องเนี้ยมันช้า
ตามที่ท่านผู้ว่าได้เรียนแล้วนะครับว่าเกิดแผ่นดินไหวระดับเจ็ดจุดเจ็ด
พี่พี่บันทึกไปเลยพี่บันทึกไปเลย
ริกเตอร์ขึ้น
ช่วยกล้องอย่าบันทึกเลย
ที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับและส่งผลกระทบผมว่าคราวนี้เป็นเหตุแผ่นดินไหวครั้งที่รุนแรงในประเทศไทยครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง ครั้งล่าสุดครั้งก่อนครั้งนี้คือเมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้วที่อำเภอพานนะครับจังหวัดพะเยา จังหวัดเชียงรายนะครับได้เกิดเหตุแผ่นดินไหว ซึ่ง ครับผม เป็น ขอจะขอแสดงแผ่นนี้ให้ดูนะครับออกเป็นสามระดับสีนะครับ สีเขียวนี่ก็คือว่าอาคารสามารถใช้สอยได้ตามปกติก็คือมีความไม่มีความเสียหายหรือมีความเสียหายเล็กน้อยนะครับส่วน สีเหลืองนี่ก็คือมีความเสียหายแต่สามารถบูรณะให้กลับมาใช้สามารถเปิดใช้ได้บางส่วนหรือปิดการใช้ก่อนนะครับ แล้วก็สีแดงก็คืออาคารพังทลายไม่สามารถใช้ได้เลยนะครับอย่างที่ผู้ว่าได้เรียนแล้วนะครับ เราค่อนข้างโชคดีนะครับ ทีมวิศวกรของกรมโยธาธิการได้เดินตรวจสอบ อาคารทั้งหมดนะครับ ก็พบว่าโครงสร้างของอาคารทั้งหมดยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานดีนะครับ ไม่ไม่ปรากฏรอยแตกร้าวสำคัญ ที่โครงสร้างของคานและเสาของอาคารนะทำให้โครงสร้างเกิดการทรุดตัวแต่อย่างใดนะครับ จะทำให้เกิดอาคารหลังนี้นะครับ ที่ว่าจะต้องปิดการใช้บางส่วนไปก่อนนะครับ เนื่องจากมีการมีผนัง มีการแตกร้าว แล้วก็ แผ่นฝ้าเกิดพังทลายลงมาในบางส่วนนะครับ